สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานรีวิวบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นครับด้านหลังผมอยู่ตอนนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเดี๋ยวสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมารับชมได้เลยครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านหน้าครับก็จะมี บันไดทางขึ้นนะครับ ห้าขั้นนะครับแล้วก็จะมีราว กันตกนะครับเป็นสแตนเลส ทางซ้ายขวาเลยนะครับ ราวสแตนเลสของเรานะครับ นี่เป็นมุมม้านั่งครับ เข้ามาในระเบียงหน้าบ้านก็ ยาวอกโถงครับใหญ่นะครับ ด้านหน้าบ้านเรากุด้วยหิน หินโคราชนะครับเป็นหินกาบโคราชนะครับ นี่ ด้านนี้ก็นี่ครับเป็นโชว์เสานะครับ หินกาบโชว์เสา นี่เป็นประตูทางเข้าครับนี่ นี่เราเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับนี่คุณพ่อก็มานอนนะครับ โถงใหญ่นะครับใหญ่มากๆนะครับโถงบ้าน ใหญ่มากครับนี่สวยงามเลยนะครับ ไฟนี่เปลี่ยนสีได้นะ ไฟนี่เปลี่ยนสีได้ สวยเลยไฟนะครับเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนสีตามใจชอบเลยนะครับ เป็นสีขาว มาตรฐานนะครับสีขาว นี่ นี่เป็นตัวควบคุมไฟฟ้าครับ นี่เป็นของแบรนด์ตาช้างนะครับ นี่สิบสี่ช่องนะครับ นี่ถ้าเป็นสีฟ้านี่คือเปิดใช้งานนะครับ เปิดไว้งี้เลยครับทดสอบนะครับนี้ ห้องโถงนะครับต่อไปจะพาไปดูห้องนอนแรกครับ คุณแม่ก็ทำการติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ไฟฟ้าไฟสว่างครับตัวนี้ห้องนอนนะครับ ก็ สามเมตรคูณสี่เมตรครับกำลังสวยพอดีเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวตามมา ห้องนอนที่สองครับ นี่เช่นกันครับ ห้องนี้จะสี่เมตรนะครับ นี่สี่คูณสี่เลยนะครับ คุณแม่ติดตั้งแอร์เรียบร้อยนะครับ ห้องสวยครับโอโถงครับ กว้างมากครับนี่สี่คูณสี่เมตรนะครับกว้างมาก พาไปดูห้องสุดท้ายครับนี่มีสามห้องนอนนะครับ นี่ นี่ตัวนี้เราทำเป็นเขาควายนะครับเขาเรียกเขาควายนะครับ นี่ห้องนี้ก็จะ ขนาดสามคูณสี่เมตรนะครับ นี่ นี่สามคูณสี่เมตรนะครับ นี่ก็เป็นบัวผนัง สี ตัดกันเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่ส่วนแอร์ก็ ย้ายให้แล้วครับย้ายจากจุดนี้นะครับมาด้านทิศตะวันตกนะครับเพราะแอร์จะติดด้านนี้นะครับ โคมไฟก็สวยครับโคมไฟในห้องนอนนะครับ อันนี้จะเป็นโถงเนาะ จะเป็นโถง ออกตัวหลังบ้านนะครับ นี่จะเป็นโถงออกตัวหลังบ้าน นั้นประตูออกหลังบ้านตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ ห้องน้ำไฟฟ้าติดเรียบร้อยนะครับโอ้โหสวยงามครับ นี่ห้องน้ำก็ จะมีบานประตูนะครับแล้วก็ อ่างล้างหน้านะครับ ทดสอบน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ ชักโครกนะครับชักโครกของเราติดเรียบร้อยนะครับ นี้จะเป็นระบบ แห้งนะครับฝั่งนี้แห้งฝั่งนี้เปียกนะครับนี่ยังไม่ติดตะแกรงเพราะว่าเพิ่งล้างห้องน้ำไปเนาะ นี่ก็เป็น shower แบบก้านนะครับ สวยงามครับ นี่ก็จะเป็นตัว พกวางสบู่วางยาสระผมนะครับ นี่อีกห้องหนึ่งครับ ห้องนอนเอ้ยห้องนอนน้ำก็มีสองห้องนะครับ แต่ห้องนี้ก็ สวยงามเช่นกันนะครับ คนละสไตล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นลาย เหมือนลายอิฐเนาะนี่ มีชักโครกมีตัว แบ่งระหว่างแห้งกับเปียกเช่นกันนะครับนี่ พาไปดูหลังบ้านนะครับ นี่หลังบ้านที่มันก็กำลังเก็บความสะอาดนะครับหลังบ้านก็จะเป็นราวสเตนเลสนะครับนี่ บันไดลงสามขั้นนะครับ นี่ราวสเตนเลสสวยงามนะครับนี่ แล้วก็เป็นราวโค้งมาด้านด้านนี้นะครับ อันนี้แถมนะครับ เอาพูดเล่นนะ เอามาผูกไว้ไม่ให้มัน ไม่ให้ประตูมัน ดิ้นเนาะดิ้นมันล็อกนะครับ นี่ก็รีวิวบ้านพักอาศัยนะครับ สวยงามครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสามตารางเมตรนะครับ ดูด้านนี้ยิ่งสวยครับ นี่จะเป็นบานกระทุ้งนะครับบานกระทุ้ง มุมนี้ยิ่ง ยิ่งดูกว้างเนาะบ้านคุณแม่แล้วกระเบื้อง เราทำ ปูสีขาวนะครับคุณแม่เลือกเองนะครับนี่สีขาวสวยงามนะครับหลังนี้ อยากแนะนำเลยนะครับลูกค้าที่ต้องการให้เราไปสร้างบ้านให้มาดูหลังนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่ ตำบลดงสิงห์ครับอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่บ้านโคกล่ามนะครับหมู่ที่ สิบหกเนาะ นี่ นี่เราทำความสะอาดหลายรอบแล้วนะนี่ช่างพิรมก็ น่าจะถูไปรอบที่สามที่สี่แล้วนะครับเพราะว่าโดนละอองฝนนะครับ พาไปรับชมนอกบ้านนะครับ ทีมงานก็กำลังเก็บ ความสะอาดเนาะ สีนี้เราตัดเป็นสีเทาเหมือนตัวตัดด้านล่างนะครับนี่ นี่กรอบนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่จะเป็นหลัง ด้านข้างนะครับด้านข้างบ้าน ด้านข้างบ้านครับ ชอบเสานี่แหละ เสาจะเป็น สีส้มนะครับ เป็นบัวเสาตั้งนะครับสีส้มสวยงามเลยนะครับ จะเป็นหลังบ้านนะครับเดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำครัวนะครับ ทำครัวหลังบ้าน นี่ นี่ครับหลังบ้านก็ใหญ่นะครับนี่ ใหญ่มากๆเลย นี่ด้านข้างบ้านทิศตะวันออกครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ก็เป็นงานรีวิวบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ ก็ฝากผลงานของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ไว้สักหนึ่งหลังนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ ถ้าต้องการให้พวกเราไปสร้างบ้านก็ติดต่อพวกเราได้เลยนะครับเจอกันที่หน้าสวัสดีครับ